สวัสดีครับทุกท่านฮะตอนนี้พวกเราก็จะเดินทาง กลับบ้านที่สกลนครกันแล้วนะครับทุกท่าน ตอนนี้ก็เด็กๆก็กำลังกินข้าว นะก่อนเดินทาง กินข้าวกินปลาแล้วมี เจ้าตัวน้อย เดี๋ยว นี่คือ ที่เราเอามาไว้ กับแม่นะฮะ เอามาไว้บ้านแม่เนาะ น้ำหวาน เป็นหมาน้อยที่อยู่บ้านนะฮะแล้วก็เอามาไว้ให้แม่เลี้ยง นี่เขาก็ติดตรงนี้แล้วตอนนี้นะฮะ อ่ะเก็บของขึ้นรถก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปแล้วก็ ต้องแยกย้ายกันอีกแล้วนะครับ โอ้เสียงเพลงมาแป๊บหนึ่งนะครับ
ฮะ
เสียงรถแห่มาจากไหนเนาะ
ผมน่ะยายบอกให้ไปป้าผม
ยังมีรถแห่อยู่เนาะ ช่วงนี้ก็ได้ ไปไปแยก
ไปแยกย้ายกันลูกไป
มามาลูกมาลูกมาลูกมา
ไปลูกไป
ฟังโทรศัพท์สวัสดียายลำลายายก่อน
คืน สวัสดียายลูกไปไปก่อนเด้อ
อันนี้ก็กราบลายายก่อนนะฮะ
ไหนย่าล่ะ ย่าไปไหนล่ะ
โอ้โอ้ยยังรับน้ำหนักได้ไหมเนี่ย
น้ำละลูก
หนักแกะเลย
อืม
อุ้ยน้ำละลูกเอาน้ำขึ้นไปน้ำจะปวดวะ ไปกินข้าวก็หิวแต่ว่ามันมีนมเย็น มันมีนมเย็นกับนมสด
เอาเอาน้ำเปล่าไป
ต้องลากันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ยายก็มาอยู่กับแม่ที่สุรินทร์นะฮะ สักอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะเพราะว่า
อย่าร้องไห้เด้อ
จะได้ กลับไปอีก
อย่าร้องไห้เด้อ เออ อย่าร้องไห้เด้อไม่มีแนวออยนะ
<laughs> ยายตาไหลอีกแล้ว เพิ่งเจอหลานหลานไปอีกแล้ว
ไปไปลูกไป
ไปนะยาย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่นะ
ไป เดี๋ยวโทรหาอย่าโทรเล่นด้วย
โอเคไปลูก ไปขึ้นรถ
ไป ไปแม่สวัสดีครับ ไปแล้ว ตอนนี้ตาเขาไปทำงานแล้วนะครับทุกท่าน
มาต้นนั้น ลูกสู้ๆนะ ลูกสู้ๆนะ ไปลูกไปออกมากันอีกดอกมีโอกาสก็ได้มากันอีกอยู่
ไป
กระดาษละลูกกระดาษเอาไหม
นี่ bye bye น้ำหวาน
หวานอยู่นี่
bye bye อยู่นี่ โน่น เขา
ของฝากจากสกล
ก็
ของฝากจากสกล
จากสากล
เดี๋ยวกันนะแม่ย้ำเขาให้นะย้ำเขาให้นี่กระดูกไก่อยู่นั่นเนี่ยไก่น่ะ
อยู่กับยาย
อยู่กับยายนะ อยู่กับยายนะ โอเค เออ
<laughs>
ไปแล้วนะ
ใช่การ์ดพีพีกัน
เออ
มา เตรียมเดินทางแล้ว
อันนี้คือเราความหวังเรามาดูสิ่งว่าเราจะเอาแตงที่กลับคืนมา
จึ๊บ สักครู่นะฮะ
ตอนนี้ก็ออกจากบ้านแม่มาแล้วค่ะ สู่ถนนใหญ่แล้วนะ มุ่งหน้ากลับบ้านนะคะ
เฮ้ยได้ปืนโล่
ไปสู่สกลนครนะคะ ตอนนี้ มาถึงแล้ว โอเค
สนามไอ ตามหลังเรามาเรางง ตอนนี้คืออะไร
เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี คืออะไรนี่ นี่ใช่ไหม เราอ้อมไหน อ้อมโน่นไหม
ไม่ไปหาที่หมองจอดรถร่มๆนั่นทางโน้นนะ
ทางนั้นมันไกลนะพี่
แล้วมาดูอะไรเนี่ยเรา
เรามาดูนี่ไง
ดูนักเตะบอล
ฝั่งนู้นเป็นสนามแข่งรถฝั่งนู้นนะ
แข่งรถแบบแนวไหน
แบบแนวแบบโมโต จี พี อะไรพวกนั้นอะขับรถซิ่งอะ อะไรแบบนั้นอะ
ไปดูปะยังดูรถแต่ง
มันไม่ไม่น่ามีการแข่งนะผมไม่รู้
นี่เหรอ
อืม
เส้นทางการแข่งเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่นี่ทางเข้า
นั่นมันมีบอกอยู่สี่
นี่ไงเขาจอด
เมตรนะ
เขาจอดรถตรงนี้
แล้ว
เขาให้เข้าไหมนะ ไหนคือทางเข้าอ่ะ
ก็จอดแล้วก็เดิน
อืม
ตะเวนแล้วกัน
นั่นแหละเขาเดินไป
อ่า นี่ไง
เขาเดิน
มีคนเดินอยู่
ใหญ่จัง
อ่า มาเด็กๆเรามาเดิน survey ดูที่ลูกว่า
โอ้โหนั่นไงตารางการแข่งขัน โอ้ยถ้ามาวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ จะได้มาเชียร์เมืองทองเลย เรามันแฟนเมืองทองนะครับแต่ว่าเราจะมาสนามบุรีรัมย์
ว้า
ไปลงก่อนไหม
ไป เดี๋ยวขอ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เหมือนปากกันมากเลย
อันนี้นะอันนี้ ตอนเช้าอาบน้ำยัง
ยัง
นั่น
ไปทางออกที่สาม
แม่
ทางนี้เหรอ
แล้วกลางคืนแต่อาบน้ำยัง
อาบแล้ว
หมุนวนไปรอบหนึ่งเนี่ย
เสื้อเดิม ไม่ได้ใส่ไม่ดี
เสื้อเดิมเลย
เย่ เย่
ออกจากวงเวียน
เย่มากเลย
จะ
เย่
ใช่ใช่ไหม
อาบ พี่อาบกับพี่นะ
อ่า
กลางคืนพี่อาบกับพี่นะ
อาบคนเดียว
โอเค
โอเค
อาบคนเดียวแล้วก็เล่น
ว่า หมูหันมาซานป่ายหมูหันพี่น้อง อ่าตอนนี้เราออกจากสุรินทร์นะฮะได้สัก พักหนึ่งแล้วเนาะตอนนี้เราก็อยู่ในเขตของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทุกท่าน บุรีรัมย์แล้วก็เราเปลี่ยนเส้นทางไปอีกสักหน่อยหนึ่งนี่หมูหันนะครับหมูหันแถวไหนไม่รู้นะครับแถวอำเภออะไรไม่รู้นะครับโอ้ตัวอย่างใหญ่ ราราคาแพงและถูกเราไม่แน่ใจ เพราะเราก็ ขับรถผ่านเฉยๆเนาะอ่ะตอนนี้เราจะเดินทางมุ่งหน้า น่าจะเป็นจังหวัด มหาสารคาม นะครับเพราะว่าเราลองเปลี่ยนอีกเส้นทางหนึ่งนะครับอันนี้หมายเลข สองหนึ่งหกหรือสองหนึ่งเก้าไม่แน่ใจนะ
สองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งเก้าเหรอ
ใช
นะครับสองหนึ่งเก้านะที่เรา
่
ใช้อยู่ณตอนนี้นะครับก็มุ่งหน้าเข้าสู่ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับแต่ว่าอีกหลายหลายหลายสิบกิโลอยู่นะครับแต่ว่าเราก็ เปลี่ยนเส้นทางเนาะแล้วเป็นการอัปเดตนะครับว่าเรา ออกมาจากบ้านยายแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเดินทางอยู่นะฮะ อ่ะก็ เอาไว้มีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตทีนึงเนาะไปเรื่อยๆเนาะเป็นช็อตๆเนาะ
อ่า ค่ะ
ว่าเราถึงไหนยังไงเนาะนะครับอัปเดตไป
ค่ะ
ทุกคนตรงนี้เรามา
อุ้ย ควันควันควันพี่น้อง เออดีนะยังไม่เยอะเท่าไหร่ไม่งั้นนี่ไป โอ้ยไปไม่ได้เลย นะครับเพราะว่า อุบัติเหตุนะถ้ามีควันตามทงตามทางใช่ไหม
ด้านหลังพี่มีคนไม่ใช่
อ่า
เอออ่ะเดี๋ยวเราไปอีกสักหน่อยเนี่ยไม่รู้ว่า
อุ้ยอะไรตก
เฮ้ยอะไรอะไรร่วงอะไรร่วงอะไรร่วงอะไรเอ้ยรออะไร
อะไรล้ม เอ้ ย
ล้อล้อของเจ้ารถคันนั้นบ่
รถกระบะที่มีหลังคา
อ๋อล้ออะไรร่วงไม่รู้เมื่อกี้นี่กิ้งตามถนน
อ่า
เดี๋ยวก็คงกิ้งตามเข้าไปแหละ
มัน
เดี๋ยวเราไปดูป้ายข้างหน้ากัน
อ่า
ว่า ถึงไหน นะจะได้รู้อัปเดตกันเลยแล้วกันเนาะว่า
แล้ว
เราจะถึงไหนกันแล้วนะครับพอดีข้างหน้ามีป้ายบอกทาง มีป้ายบอก รอสักครู่ ตรงนี้ก็จะเป็นขาย ชุดทหาร ชุมพลบุรีสิบสามมหาสารคามอีกแปดสิบห้าโอ้ ก็ยังยังอีกไกลนะ อยู่ในเขตบุรีรัมย์นะตอนนี้
เรายังอยู่ในเขตบุรีรัมย์นะคะ
อดีตมาตามพี่มานะ
ใช่
นี่ดีตามพี่มา
นะ
เลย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  เฮ้ยมามาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลยมาดู
บุรีรัมย์ อำเภอนั่นไง
พอดีพอดีพอดี
พยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามเลี้ยวขวาชุมพลบุรีเลี้ยวซ้ายอำเภอพุทธไทยสงฆ์ นะโอเคเดี๋ยวติดไฟแดงก่อนสักพักหนึ่ง
อ่า มีมีติดสักพักหนึ่งแล้ว
ติดไฟแดงแป๊บนึง หยุดก่อนนะครับเราหยุดไฟแดงก่อนนี่ไงหมายเลขสองหนึ่งเก้า
เดี๋ยวคนเดียวนะ ไม่จะหมด คนเดียวนะ
เส้นทางที่เราใช้
นี่มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วโอ้
คือหมายเลขสองหนึ่งเก้า
โอ้
อันนี้แยกอะไรเนาะ แยก
โอ้
ทางทางพาด นู่นไงมันมีป้ายแยกข้างหน้า
แยกทางพลาด
เข้าไปก่อนเลย
ทางพาด
ทางพลาดเนาะไม่ได้มีอันนี้กล้ามเนาะ
เนี่ยแดงๆมันๆเลย
ทางพาด นี่เขียวแล้วพี่น้อง
อ่าเขียวแล้วนะคะ
ไป
ต่อเลยค่ะ ยาวๆนะคะเนี้ย ยาวไปยาวไป
ก็อีก อีกน่าจะยังไม่ไม่ครึ่งทางนะฮะสำหรับการเดินทางของเราวันนี้
อืม
น่าจะมืดๆนู่นแหละถึงจะถึงเนี่ยทางพาด โอเคงั้นก็อัปเดตไว้เท่านี้เนาะว่าช่วงนี้เราเดินทางมาถึงช่วง แยกทางพาดนะครับ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับทุกท่าน
อ่า
โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะคลิปนี้ก็ขอเดินทางกันแบบยาวๆเลยแล้วกันนะครับ
โอเค ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับอีกหนึ่งร้อยกิโลสารคามโอ้พี่น้อง